บุญจรรยานบนอบศรัทธา ประกอบสง่าวิชาก่อเกื้อ ศรีเกียรติศึกษาสอนศิษย์ทั่วแห่ เพชรส่องนำทางเอื้อค่าล้ำคุรุชน ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ คุณครูบุญประกอบศรีเพชร เกิดเมื่อวันที่ 16 มีนาคม พุทธศักราช 2507 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการโรงเรียนบ้านดู่ ประวัติด้านการศึกษา ปีพุทธศักราช 2521 ระดับประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนบ้านดู่ อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ ปีพุทธศักราช 2524 ระดับประกาศนียบัตร ประโยคมัธยมศึกษาตอนต้นสายสามัญ โรงเรียนสำโรงทาบวิทยาคม อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ พุทธศักราช 2526 ระดับประกาศนียบัตรประโยคมัธยมศึกษาตอนปลาย สายสามัญ โรงเรียนกำแพง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ปีพุทธศักราช 2528 ระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง วิทยาลัยครูสุรินทร์ อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ปีพุทธศักราช 2543 ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต การศึกษาประถมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ปีพุทธศักราช 2557 ระดับปริญญาโทศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ด้านครอบครัว สมรสกับคุณครูสิรินทา ศรีเพชร มีบุตรด้วยกัน 3 คน ประวัติการรับราชการ รับราชการครั้งแรกในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 21 กันยายน ปีพุทธศักราช 2550 ณ โรงเรียนบ้านตาคง อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ และได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งโรงเรียนบ้านดู่ เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2554 จนถึงปัจจุบัน และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เรือจ้างลำนี้ได้นำพาความรู้และประสบการณ์อันมีค่านำพาลูกศิษย์ส่งถึงฝั่ง ด้วยความทุ่มเท แรงกาย แรงใจ อย่างเต็มพลัง จนนับได้ว่าเรือจ้างลำนี้ยังเป็นที่รักของลูกศิษย์ทุกคนตราบปัจจุบัน
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสนเพียรเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู